ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและกลับมาพบกับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ๆโดยพวกเราทีมงาน MotoRival กันอีกครั้งนะครับในส่วนของวันนี้ผมจอห์น MotoRival จะขอพาเพื่อนๆกลับมาอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์ Honda ห้าร้อย Series รุ่นใหม่กันอีกครั้งเพราะหลังจากที่เมื่อสองสัปดาห์ก่อนเราได้เคยนำเสนอไปนะครับว่าได้มีเอกสารข้อมูลเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์เหล่านี้รุ่นปี สองพันยี่สิบสอง หลุดออกมาพร้อมเปิดเผยข้อมูลว่าเหล่า Honda ห้าร้อย Series จะได้รับการอัปเกรดในหลายจุดด้วยกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของระบบเบรกทางด้านหน้าที่จะถูกปรับใหม่เป็นแบบดิสคู่ซึ่งเพื่อนๆสามารถย้อนฟังกันได้ด้วยการคลิกที่ปุ่มตัว ไอ ด้านขวาบนแต่ถ้าเพื่อนๆลองสังเกตกันให้ดีๆก็จะพบว่าในข้อมูลเอกสารที่เราได้รับมานั้นไม่มีการเปิดเผยหรือว่าระบุเรื่องราวเกี่ยวกับเครื่องยนต์ของรถมอเตอร์ไซค์ตระกูลนี้ว่าจะได้รับการปรับเปลี่ยนไปในทิศทางใดจะถูกปรับความจุเครื่องยนต์เพิ่มขึ้นหรือปรับให้แรงขึ้นอีกหรือไม่ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้แม้จะไม่มีเอกสารออกมาแต่เราก็สามารถวิเคราะห์เรื่องนี้ได้อยู่แล้วนะครับจากความจริงที่ว่าดั้งเดิมรถมอเตอร์ไซค์ในตระกูล Honda ห้าร้อย Series ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าที่ถือใบขับขี่ระดับ เอ สอง เป็นหลักซึ่งกฎกติกาหรือว่าข้อกำหนดของผู้ที่ถือใบขับขี่ระดับนี้ทางภาครัฐของทวีปยุโรปก็มีการระบุไว้อย่างชัดเจนนะครับว่าพวกเขาจะสามารถขี่รถมอเตอร์ไซค์ที่มีแรงม้าไม่เกิน สี่สิบเจ็ด พี เอส เท่านั้นซึ่งเหล่ารถมอเตอร์ไซค์ในตระกูล Honda ห้าร้อย Series ก็มาพร้อมกับแรงม้าสูงสุดที่ชนขีดจำกัดดังกล่าวอยู่แล้วดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้ต่ำมากๆนะครับที่ทาง Honda จะทำการปรับจูนเครื่องยนต์ของมันใหม่ให้มีแรงม้าสูงขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันโดยแม้ว่า Honda ห้าร้อย Series จะไม่ได้ถูกวางจำหน่ายแค่เฉพาะในทวีปยุโรปเท่านั้นแต่ยังวางจำหน่ายในประเทศสหรัฐอเมริกาที่ไม่ได้มีการจำกัดเลเวลหรือว่าระดับของผู้ถือใบขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ส่วนประเทศไทยของเราเองแม้จะมีการออกนโยบายสร้างกฎกติกาเกี่ยวกับการทำใบขับขี่บิ๊กไบค์ออกมาแล้วและก็มีการระบุตัวเลขแรงม้าไว้อย่างชัดเจนว่ารถมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ในเกณฑ์บิ๊กไบค์จะต้องมีแรงม้ามากกว่า สี่สิบเจ็ดจุดห้า พี เอส หรือ สามสิบห้า กิโลวัตต์ซึ่งก็เป็นเพดานในเรื่องของแรงม้าเช่นกันแต่นอกเหนือจากแรงม้าทางภาครัฐก็ได้มีการกำหนดในเรื่องของ ซี ซี เครื่องยนต์ที่มาพร้อมกับรถมอเตอร์ไซค์คันนั้นๆด้วยว่าจะต้องมีความจุเครื่องยนต์ไม่เกิน สี่ร้อย ซีซี จึงทำให้ Honda ห้าร้อย Series ถูกจัดอยู่ในกลุ่มรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์อยู่แล้วด้วยความจุเครื่องยนต์ที่มากกว่าข้อจำกัดทาง Honda จึงไม่จำเป็นจะต้องกักแรงม้าของมันเอาไว้สำหรับการวางจำหน่ายในประเทศไทยของเราก็ได้แต่ก็อย่างที่เราได้เกริ่นไว้ในข้างต้นนั่นแหละครับว่าสุดท้ายแล้ว Honda ห้าร้อย Series เนี่ยก็ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเน้นการวางจำหน่ายในทวีปยุโรปเป็นหลักนอกจากนี้การปรับสเปคเครื่องยนต์ให้มีระดับแรงม้าที่แตกต่างกันไปในแต่ละประเทศก็เป็นเรื่องที่ทำให้สิ้นเปลืองต้นทุนไปเปล่าๆดังนั้นจึงสรุปได้ว่ามันก็มีความเป็นไปได้น้อยมากๆอยู่ดีนะครับที่ทาง Honda จะทำการปรับจูนเครื่องยนต์ของ Honda ห้าร้อย Series ให้มีพละกำลังมากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ในขณะนี้นั่นก็คือ สี่สิบเจ็ด แรงม้า พี เอส อย่างไรก็ดีในเรื่องของกติกาใบขับขี่ระดับ เอ สอง นั้นไม่ได้มีการระบุขีดจำกัดในเรื่องของแรงบิดสูงสุดเอาไว้ ดังนั้นจึงยังพอมีความเป็นไปได้อยู่นะครับว่าท้ายที่สุดแล้วเหล่า Honda ห้าร้อย Series ก็อาจจะได้รับการปรับจูนเครื่องยนต์ใหม่ โดยเน้นในเรื่องของการสร้างแรงบิดให้มากขึ้นกว่าที่มีอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งอันที่จริงมันก็เป็นทิศทางในการพัฒนาเครื่องยนต์ของรถมอเตอร์ไซค์ Honda ห้าร้อย Series ในแต่ละเจเนอเรชันถัดๆมาอยู่แล้ว แต่มันจะเพิ่มขึ้นอีกมากน้อยแค่ไหนนั้น เราก็ต้องรอติดตามกันต่อไป ซึ่งผมก็ต้องขอฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel MotoRival รวมถึงไปกด following แล้วก็กด See First Fanpage Facebook MotoRival ให้กับพวกเราด้วยนะครับ ส่วนในวันนี้ผมจอห์น MotoRival ขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ